5 minutes with gold วิเคราะห์ราคาทองคำภายใน 5 นาที สวัสดีครับ พวกเรา Duotrader มาวิเคราะห์มุมมองทองคำประจำวันนี้กันครับ เพียงแค่ 5 นาทีนะครับ คุณก็สามารถวิเคราะห์และก็เทรดทองได้ทั้งวันแล้วนะครับ กับพวกเรา Duotrader ก่อนอื่นนะครับ มาดูภาพ time frame day กันก่อนนะครับ ก็เมื่อวานนี้นะครับ แท่งเทียนได้ปิดเป็นสีเขียวนะครับ ขึ้นมาชนบริเวณแนวต้านชุดนี้นะ ก่อนที่วันเช้าวันนี้นะครับ จะมีการเปิดตัวมาย่อลงมาเล็กน้อยนะฮะ เดี๋ยวเราไปดู time frame 1ชั่วโมงกันดีกว่าครับ ว่าวันนี้เทรดไงได้บ้าง ก็เมื่อวานนี้นะครับ เราได้ให้โซนไปนะครับ ว่าจุดนี้เป็นแนวต้านแรกของเราเนาะขึ้นมานะครับ เป็น flip zone ของเราขึ้นมารอบแรกนะครับ ไม่ผ่านเนาะมีการย่อตัวลงไปนะครับ ประมาณ1,000 จุดเลยนะครับ ก่อนที่จะเด้งขึ้นไปนะครับ ที่โซนนี้ พอเด้งไปโซนนี้ครับ รอบแรกเนาะเหมือนจะติดไม่ผ่านครับ มีการย่อลงมาเหมือนกันนะครับ ประมาณ 700 จุดก่อนที่จะขึ้นไปแล้วก็ทิ้งตัวลงมานะครับ ก็คือขึ้นไปแบบ fake นั่นแหละนะครับ ยังไม่ถึงอีกโซนหนึ่งนะครับ แล้วก็ทิ้งตัวลงมาครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาอัปเดตสถานการณ์กันดีกว่าครับ ว่าวันนี้เราจะ buy หรือ sell กันได้ที่จุดไหนบ้างนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ขออนุญาตลบลูกศรตรงนี้ก่อนนะปึ๊บนะครับ กล่องนี้เราไม่ใช้แล้วนะครับโซนนี้เบรกแล้วนะครับ แต่จุดที่สำคัญของเรานะครับ จุดที่เป็น flip zone นะครับ เรายังเก็บไว้เหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะครับ flip zone จะเป็นแนวรับของเรานะครับ 2,895 96 เนาะโซนนี้นะครับจะเป็นแนวรับของเรา ถ้าราคามีการย่อตัวลงมานะครับ จุดนี้อาจจะเป็นจุดที่พิจารณาเข้า buy ได้ครับ โซน buy เมื่อวานเราเก็บไว้หมดเลยนะ เราก็รอให้ราคาลงมาเหมือนเดิมนะครับ ถ้าจะ buy นะที่จุดนี้นะครับ แนวต้านนะครับ กล่องด้านบนนี้เรายังเก็บไว้นะฮะ ยังรอใช้เหมือนเดิมนะ 2935 เนี่ยนะ โซนนี้นะครับ 2931 นะ จนถึง 2937 นะโซนนี้เรายังรอใช้เหมือนเดิมนะครับ รอ sell เหมือนเดิมเนาะ แต่ถ้าใครรอ buy นะครับ มารอ buy จุดแรกนะครับ 289596 นะครับผม ตีเลยนะครับ จุดนี้ถ้าเลาะลงมา buy ได้นะครับ จุดนี้รอนะครับ เรารอก่อน แนวต้านนะครับ ใครอยาก sell นะ ไปรอด้านบนกรอบนี้เลยนะ 3135 นะครับ อีกโซนหนึ่ง2950 นะครับ จนถึง 2955 56 นะครับ all time high ไปเลยก็ได้นะ ทั้งโซนนี้นะครับ Fibo เราอยู่ที่ 2960 นะครับ และก็ 2990 นั่นเองนะครับสำหรับแนวต้านราคานะ ระหว่างทางนะครับมี breaker block โผล่ขึ้นมาให้อีกชุดหนึ่งนะครับ คือชุดนี้นะที่ส่งราคาขึ้นไปนะครับ เมื่อวานนี้นะครับก็จะมี 2872 นะครับจนถึง 2876 นะฮะ จุดนี้เป็นจุดที่สามารถพิจารณา buy ได้เช่นเดียวกัน เดี๋ยวผมเปลี่ยนสีลูกศรให้นิดนึงนะครับ โอเค นี่ ชึบ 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 และนี่ก็คือบทวิเคราะห์ราคาทองคำประจำวันนี้ครับทุกคน ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Duotrader ด้วยนะครับ และในวันนี้นะครับมีข่าวใหญ่นะนั่นคือตัวเลขของ ADP Non-Farm นะครับ ยังไงก็ระมัดระวังในการเทรดกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับในวันพรุ่งนี้ หรือถ้ามีอะไรอัปเดตพิเศษนะครับ ผมจะมาอัดคลิปแล้วลงให้เลยนะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ